ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ต จะมาทำการเปลี่ยนกระถางต้นแม่หวานเจี๊ยบนะครับ ต้นนี้ก็จะมารีวิวให้กับคุณอาที่รับต้นนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ฝากเลี้ยงอยู่นะครับ ก็มารีวิวความเจริญเติบโตแล้วก็ความคืบหน้านะ คือตอนนี้ด่างก็คือเพิ่มมาอีกประมาณ3ใบ ทุกอย่างก็ยังโอเคสมบูรณ์สวยงามนะครับ
ใบใหม่ก็จะเป็น จะดูทีละใบนะ ได้ใบใหม่มา3ใบครับ เป็นใบนี้นะ นี่ก็ยังไม่กัดสีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกรากเขาเต็มมากแล้ว ก็จะเปลี่ยนให้กับลูกค้าเลยนะ
ตอนนี้ ใบล่าสุด ลายสวยเลยนะครับใบนี้
อันนี้ก็วากิวแบบ
วากิวเต็มใบ 100% เลย
เนื้อ น่าเกลียดเลยนะ
สวยจัดเลย สีก็ยังสวยงาม
ตอนนี้ยอดเดินมา จากที่คุยกันนี่ไม่ต่ำกว่า3ใบนะครับ ที่คุย ปิดการขายไว้นะ ไม่ต่ำกว่า3ใบนะครับ แต่ก็จะมีข้อชี้แจงเผื่อให้คุณอาได้ทราบด้วยนะครับ พอดีน้องเขา ถ้าน้องเขาเหมือนหน่อเขาอาจจะ เหมือนมีการหยุดการเจริญเติบโตนะครับแต่ก็ยังมีหน่อเดินอยู่หน่อหนึ่ง
เหมือนจะไปเลี้ยงยอดนะ
แต่ก็ไม่ยืดขึ้นมานะครับ อาจจะเรียกว่าเขาเลี้ยงยอดก็ได้นะครับ เพราะว่ายอดเขาเจริญดีมาก ก็คือค่อนข้างสวยงาม ก็เดี๋ยวเบิร์ตจะ ยกกระถางแล้วก็รื้อให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยน
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนดีกว่านะเปลี่ยนกระถางครับ
เหมือนแบบว่าค่อนข้างเต็มแล้ว อดทนมานานแล้ว
ใบได้โตขึ้นนะครับ นี่ฟอร์มก็สวยนะ
ก็จะ อันนี้จาก10นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นน่าจะ อยู่ในไซส์15นิ้วเหมือนเดิม เป็นไซส์แม่พันธุ์นะ เรื่องหน่อที่อาจจะหยุดเดิน ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะครับ เพราะโดยรวมแล้ว ไม้ยังสวยงามอยู่ ก็เลย มาแจ้งรายละเอียดให้ทราบก่อน เพราะว่า จะได้
ใบก็สวยทุกใบนะครับ
เข้าใจตรงกันด้วย
ดูสีชมพูต้นนี้ สวย
ด่างแบบ เกรดประกวดเลย อันนี้ก็ เดี๋ยวจะใส่หินให้มากหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่
ไม่โปร่ง
ใช่ จะได้สีอาจจะไม่หลุดเยอะ แต่ต้นนี้จริงเบิร์ตตั้งใจบำรุงเป็นแม่พันธุ์อยู่แล้ว ปุ๋ยก็เยอะอยู่แล้ว แต่จะให้พื้นที่เพราะเขาเป็นไม้ใหญ่เนาะ เราก็จะให้พื้นที่โป่งเขาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวจะยกให้ดูครับว่าคำว่ารากเต็มๆนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวดูรากกันหน่อยคือมันล้นจัดแล้วครับ
ดู มัน
ต้องยอมแล้ว
เนี่ยครับ รากแน่นจนไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ยครับ
ดูราก มันหมดแล้วนะเครื่องปรุง
ก็เท่าที่สังเกตก็คือเหมือน อยากจะบำรุงให้เขาใหญ่กว่านี้ให้เขาดีกว่านี้
เปลี่ยนไปเลยดีกว่าครับ
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนดีกว่าครับ
ไม่งั้นก็ไปถึงนู้นก็ต้องเปลี่ยนเอง
อ๋อครับก็เลยต้องขออนุญาตเปลี่ยนให้นะครับ ก็ ขั้นตอนการเปลี่ยนก็อาจจะ ดูน่ากลัวนิดๆ
ต้องเปลี่ยนไปเลยดีกว่า
การเปลี่ยนก็ แนะนำพี่ๆเพื่อนๆก็คือ บีบกระถางครับจริงๆใช้มือบีบก็ได้แต่พอดีต้นนี้รากเขาทะลุกระถางเยอะก็เลยจะไม่วางลงพื้นนะ
อ๋อไม่กล้าวางลงพื้นนะเดี๋ยวรากกระเทือน
ไม่กล้าวางใช่
เราก็พยายามให้ save รากให้เยอะที่สุดครับ
ใช่ครับ โอเค
ต้องเอาถาดไหม
ก็ยากอยู่นะครับเพราะว่าเขามีหน่อโผล่อยู่นะครับ
ต้องใช้ถาดไหม
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าหน่อเขาหยุดเจริญอยู่ก่อนนะครับ
หามุมจับ
แต่ก็คง
แต่บางหน่อก็ยังโตนะแต่จริงๆมันไม่ได้หายไปไหนมันหยุด
แต่โคนตาก็ยังโคนตาหน่อเขาก็เหมือนยังอ้วนๆอยู่ เอาไงดี ตั้งขาตั้งกล้องเหรอ ดีกว่า โรยเลย เดี๋ยวอ้วนอีก ไม่เห็น <laughs> ก้มไหมเปล่าไม่รู้ อ่ะ
อ๋อประมาณกระถางนะ ประมาณถาด
อันนี้มันยกหน่อนะยกต้นมาเลยนะ
ยกเลยเหรอ ไม่พลิกเลยเหรอ ดันตูดอ่ะ
พลิกไม่ได้ดันเดี๋ยวไปดันเองเดี๋ยวมันยกลำต้นขึ้นมา อย่าให้โดนหน่อนะ
อืม
เลงหน่อนะ
อันนี้หล่นแน่เลย
ยกขึ้นไหม
ยกได้เลย
ยกขึ้นไหม ดึงเลยได้ไหม เดือดละ ดึงเลย
อืม
ดึงเลย
ค่อยๆค่อยๆ
ดึงเลย
ข้างล่าง อืม เดี๋ยวยกรอไว้ก่อนแล้วก็เติมเครื่องปรุง จับรากอ่ะ
เอาไปจับไปแล้วปล่อยเลย
เอาว่าจะค่อยๆวางรากมา
อ่ะ
จับรากอ่ะ
วางได้เลย
ไม่ต้องวางแบนโอ้
วางเลย
สูงเหมือนกันเนาะ
สูงแล้วต้นไม้ก็สูงมากเลย
รากมันงอสิ ข้างล่างอ่ะ
ไม่งอ คดซ้ายขวาอยู่
จริงน่าเติมเครื่องปรุงอะไรหน่อย
มีแล้วมีแล้ว เดี๋ยวให้เขากินข้างอ่ะย้ำ ย้ำหลบไป
อย่างนี้แหละ
อยากจับตั้งไว้นะ ไม่ใส่แล้วนะ
อืม
เครื่องปลูกชุดนี้ก็ จะโปร่งๆแล้วก็มีไนโตรเจน จากมูลไส้เดือนนะ
ไม่กลาง เดี๋ยวเราพลิกหน่อยๆให้เอา
ไม้ลูกค้าก็จะดูแลเกิน100นะครับไม้ตัวเองดู 100% ไม้ลูกค้านี่เกิน 100% รักยิ่งกว่าของตัวเองครับ
จะเบามือกว่าเดิม ต้องเอียงออกมานิดหน่อย
จับใบล่างไงนี่เอาใบนี้พอแล้วไม่ต้องเอียงแล้วเอาใบนี้พอ ชึบ เออ ที่ไม่ได้ใส่กระถางใหญ่เบิ่มเลยนะเพราะว่า
ไม่จำเป็นนะใหญ่เกิน
ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้น แค่นี้ก็ลงเรือนโต๊ะก็จะพังแล้วนะครับเพราะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่หนักแล้ว
ก็พยายามใช้เครื่องปลูกที่แบบโปร่งๆนะเบาๆ หินก้อนใหญ่ก็จะไปเติมด้านล่างนะครับเติมช่องว่างด้านข้าง
เพราะไม้ใหญ่กระถางใหญ่ก็ ถามว่าดีก็เรื่องของปริมาณปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเรื่องของ ความชื้นนะก็ต้องเพิ่มขึ้นตามมา
ความชื้น แต่ไม้ใหญ่รากดีขนาดนี้ก็
ก็เขาก็จะดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว
พอดีพอดี
แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นแม่พันธุ์เราก็ต้องบำรุงให้เต็มที่
เพราะฟอร์มมันจะได้สวย
อีกหน่อยไหม
เอียงทางนี้หน่อย
ต้นมันเริ่มเอียงแล้วนะ น่าจะเริ่มหลบไปให้ลูกนะ แต่ดูโดยรวมมันสวยกิ๊บอยู่
พยายามวางกลางนะอันนี้หนึ่งนะ
นิดนึง นะสวยแล้วนะ
นิด
รากเขาเยอะเขาบังคับ เอียงมา จริงๆก็อยากวางให้ตรงนะ
เหมือนเขาปรับตัวกับต้นไม้
ยังอดกันเลยนะ
เสียงก็จะวงไม้ก็วงกลม
ไม้เขาก็ยังเป็นทรงกลมอยู่ แต่พอดีต้นนี้ที่ไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกก็เพราะว่า เรื่องระบบสีเรื่องอะไรเงี้ยก็ยังกังวลนะกังวลให้นะก็คืออยากให้ลูกค้าเห็นว่าไม้ยังสีสวยอยู่นะ เพราะว่าถ้าสมมติเปลี่ยนปุ๋ยอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วแบบต้นไม้เขาก็
จะโตเร็ว
จะโตเร็วแล้วก็ปรับตัว
พอโตเร็วแล้วสีจะกัดไม่ทันครับก็จะดูแบบ
ใช่เขาก็ใบเขียวเขาจะแทงมาเยอะใบใบใหม่อะนะ
ใบใหม่มาสีมันก็จะกลบ
อ๋อใบใหม่มาเร็วกัดสีไม่แห้งสักทีอะไรเงี้ย
เท่ากับเดือนหนึ่งนี่มันมาเกือบ3ใบครับ
3ใบแล้วเนี่ย
มาเร็ว
อืม
ช่วงหน้าหนาวโตช้าก็ เดือนหนึ่งใบหนึ่งช่วงนี้ก็โตเร็วแล้วก็
ช่วงนี้หน้าร้อนรักษาสภาพใบได้ขนาดนี้ก็ยังถือว่าต้นนี้ก็ยังเก่งเนาะ
สมบูรณ์
ก็ยังเก่งอยู่
สวยงาม
นี่ครับ ก็เดี๋ยว ต้นนี้ก็ถือว่าสวยสวยแน่นอนครับ โอเคครับอันนี้เบิร์ตก็ เดี๋ยวฝาก ให้คุณอา รับชมไว้นะครับว่าเบิร์ตทำการเปลี่ยนกระถางไว้ให้แล้วครับ แบบนี้
จะได้อยู่ยาวๆแล้วได้ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน จริงๆการรดน้ำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่โดยส่วนตัวก็บอกทุกครั้งว่าเบิร์ตรดด้วยสปริงเกอร์แต่ก็ ต้องรดเช้าๆหน่อยแล้วเราก็สังเกตหน้าไม้เรานะ ว่าไม้เราฟ้องแบบไหนนะว่าฟ้องใบเสียไหมฟ้องอะไรไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม้โตปกติรดน้ำทุกวันก็โตปกติ ก็ ถือว่าต้นไม้เขาอยู่ได้ เพราะนี้รดเช้าทุกวันเป็นออโต้ทุกวัน
น่าจะโตขึ้นอีกนะเนี่ย
น่าจะลำต้นน่าจะอวบขึ้นใหญ่ขึ้นอีก
ทีนี้ไซส์ใบครับมันจะเริ่มเปลี่ยน
เป็น
จะได้ไซส์ใหญ่
ใบยักษ์ๆนะ
เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยไซส์ใบมันเล็กลงนิดนึงต้องเปลี่ยนกระถางเหมือนกันแหละใบนี้มันใหญ่กว่าครับ
อ่า
พอใบชุดใหม่มัน
มาเร็วนะอาจจะมาเร็วด้วยนะ
มาเร็ว3ใบ
อ๋อ
ต้องรอให้มันขยายเนี่ย ต้องเปลี่ยนถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อืม
ไม่มีอะไรกิน
โครงกระดูกก็สีออกโอโรสชมพูค่อนข้างเข้มอยู่นะ
สวย
อืม แต่ถ้าวันนี้ก็โชคดีที่มีพี่ชายมาช่วยถ้าทำคนเดียวนี้ก็ลำบากอยู่ครับอาจจะต้องเอียงกระถางใบจะเสียแต่อันนี้ช่วยกันก็จะไม่มีใบที่สัมผัสพื้นหรือขอบกระถาง
ชัด
อันนี้ก็โชคดีที่จังหวะได้ด้วยพอดีพี่ชายมา โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้เบิร์ตก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับบุษราคัมหรือเสน่ห์จันทร์หรือเกี่ยวกับฟิโลอะไรก็ได้นะ ถ้าเบิร์ตทราบยังไงแล้วเดี๋ยวเบิร์ตช่วยแก้ปัญหาได้ครับ คุยกันเพื่อนทักทายกันมาได้ครับ
วันนี้ก็เอาต้นแม่สวยๆนะครับมา
ครับ
ให้ชมกัน
ก็มีหลายคนนะว่าแบบที่บ้านโต โตเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วใบข้างล่างเหลืองๆเป็นยังไงเขาเป็นใบเก่านะครับลูกค้าสอบถามมาเยอะอย่างเงี้ยใบอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้เป็นอะไรนะก็คือใบเขาเก่าและเหลืองแล้วจะตัดก็ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ไม่เป็นไร มี FC เขาถามมา
อ่ะเดี๋ยวลองยกมาดูยกมา
ก็ดีครับเป็นคำถามที่ช่วยกัน น้ำหนักก็ <laughs> แต่เกือบ10 โลไหมเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับเครื่องปลูกเยอะ
แค่ต้นอย่างเดียว <laughs> ต้นอย่างเดียวก็เยอะอยู่
5 โลไป 10 โลอะ
ใหญ่ๆอยู่ เบิ่มเลยฮะ ถ้าถือแบบใหญ่ๆใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
<laughs> โอเคครับ ทางเบิร์ดลาแล้วครับ ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวรับชมใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ